ประชาสัมพันธ์นะครับสนใจที่จะทำลูกกุญแจ
ร้อยละห้าสิบ
ร้อยละห้าสิบ
ไม่ใช่เราได้มีโอกาสได้ซ่อมแม่กุญแจ
อันอันนี้ร้อยหนึ่งบ่นี่
บอค่ะนี่เพิ่นแถมให้หนูซื้อห้าร้อย
เชิญครับ เราเคลื่อนที่มาบริการท่านกันแล้วนะครับผม
นี่เด้ค่ะหมายถึงว่ากินนู่นแล้วมันซื่นน่ะแหม่
จะเป็นลูกกุญแจรถนะครับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับหรือว่าจะเป็นกุญแจบ้านกุญแจประตูรั้วประตูเหล็กนะครับ
มันคือจังบ่ล้างน้ำคือร้านอื่นแม่ร้านมันจะ ขาวหน้าแล้วนำให้
กุญแจใช้กับพนักงานนะครับกุญแจโซโลโซลิก กุญแจสามเหลี่ยมแดง
เอาอยู่สิเอาแมงจีนูนได้บัดนี้
เราซ่อมแก้ไขแล้วก็สามารถทำลูกใหม่ขึ้นได้ครับ ต้องการอยากจะใช้บริการรถหน่วยบริการรับทำลูกกุญแจนะครับพี่น้อง
เท่าใดก็ ขายจังไดก็แม่ค้า
ส่งสัญญาณให้เราได้เห็นกันหน่อยแล้วกันยกมือดักกวักมือเรียกเลยครับสอบถามราคาเพื่อความสบายใจก่อนการตัดสินใจใช้บริการนะครับผมเราบริการในราคาที่ย่อมเยาเลยครับแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าประสิทธิภาพลูกกุญแจ
เอาร้อยร้อยตัวเนาะ
อย่าส่วนเราอย่าส่วนเราคุยได้เราสิลง
ทุกลูกนะครับเหมือนกับ ลูกกุญแจตัวจริงเลยทีเดียว
ใส่กับส่วนเราคุยรู้รู้
รับท่านใดที่ต้องการจะทำลูกกุญแจก็เชิญเลยครับ
ส่วนเราคุยรู้รู้สัน
หน่วยบริการรับทำลูกกุญแจมากันแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องทางจุรักทั้งซ้ายและขวาครับจะทำลูกกุญแจบ้านลูกกุญแจรถนะครับหรือว่าจะทำลูกกุญแจไว้ใช้กับธุรการของท่านนะครับ
อยากมาบ่ทัน
กุญแจประตูเหล็กประตูรั้วกุญแจโซโลโซเล็กกุญแจล็อกเด็กล็อกเกียร์
เบิดก่อนว่าสิมาหาแมงจักจันแมงจักจันเบิด
แน่แน่แน่มินไปแล้ว
เราทำให้คุณได้นะครับ
เอาละครับขณะนี้กำลังรอแม่ค้าเพิ่นนับอยู่เด้อครับเพิ่นกำลังจะแล้วแล้วครับเบิ่งความชำนาญของเพิ่นครับ
ถ้าคุณต้องการจริง มั่นใจได้นะครับ ลูกกุญแจทุกลูกมีประสิทธิภาพในการใช้งานเหมือนกับลูกเดิม
สิมาหาแมงจักจันบ่มีโอ้เพิ่นแพงให้
แล้วก็ ราคาก็ย่อมเยาครับ สั่งทำเดี๋ยวนี้รอรับได้เลยนะครับ
ป้องกันมันหัวเลย
มาบริการกันแล้วครับหน่วยบริการรับทำลูกกุญแจครับอยู่บ้านหน้าบ้านในบ้านซ้ายบ้านขวานะครับ มีไหมครับบ้านใดนะครับที่ต้องการจะมีลูกกุญแจไว้ใช้เพิ่มเติมหรือลูกกุญแจลูกเก่าไขไม่ค่อยสะดวกใช้ไม่ค่อยได้หรือว่ามันทำหายอยากจะทำลูกกุญแจใหม่ซ่อมแม่กุญแจนะครับติดต่อกับรถหน่วยบริการของเราเลยครับเรายินดีครับที่จะบริการทำลูกกุญแจให้กับคุณคุณด้วยเวลาที่รวดเร็วทันใจครับราคาย่อมเยา
ถุงละห้าสิบบาทครับร้อยละห้าสิบครับ
และก็รับรองในด้านประสิทธิภาพของลูกกุญแจทุกลูกนะครับที่ทำจากหน่วยบริการของเราเลยครับ รับทำลูกกุญแจครับหน่วยบริการรับทำลูกกุญแจมาบริการท่านกันแล้วครับท่านใดจะทำลูกกุญแจนะครับขอเชิญครับมาติดต่อกับเราได้เลยครับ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 
ไป
มีคุณภาพขายราคาพิเศษเลยพี่น้อง
หน่วยรถบริการรับทำลูกกุญแจมาแล้วครับ ท่านที่ต้องการจะทำลูกกุญแจสำรองไว้ใช้นะครับ
ฟังข้างพุ่นฟังข้างพุ่นที่เป็นตลาดงัวตลาด
ไม่ว่าจะเป็นลูกกุญแจ
เออเอาไปคันไปหาหัว
กล้วยนะครับ เดี๋ยวสิเข้าไปเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวสิพาไปถามราคางัวนะครับว่าราคาขยับขึ้นหรือลงนะครับ
ถือไป
ลูกกุญแจสามหัวลูกกุญแจสีแดง หรือว่าต้องการจะซ่อมลูกบิดนะครับลูกบิดประตูซ่อมแม่กุญแจ ติดต่อที่บริการของเราเลยครับ
เขียดเขียด
เขียดทราย
ถุงละเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ร้อยตัวนี้ห้าสิบ
เขียดเนี่ยเขียดจะหน้าบ่เขียดน้อยบ่
เขียนน้อยครับ
เดี๋ยวจะกลับออกมาเดี๋ยวจะมาแวะหา ตอนนี้เป็นป่า
เอาหัวหอดหัวแล้ว
หอดแล้ว นี่เป็นตลาดวัวนะครับทางคุณครับ เดี๋ยวจะพาไป